ให้ตัวนี้แหละลูกตัวนี้มันเป็นผู้โชคดี
ก็เห็นมันมาตั้งแต่ตอนนั้น
ให้เลยลูก ตัวนี้เป็นผู้โชคดีกินเดี่ยวเลย มาแล้วมาแล้วสีทองมาใหญ่แล้ว มาแล้ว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  เอาไงดี นี่นี่จุ๊บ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 
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากโอ้ย
นี่ต้องอย่างนี้สิ ตัวไหนน่ารักโอ้ยตัวหางยาวมาแล้ว
รูปนะ
เอาสิลูก เอามาแล้ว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  โอ้
เยอะนะโอ้ย
ยเหมือนเด็กๆเลย
มีตัวขาวครับ โอ้โห
โอ้โหหมดแล้วยังลูกหมดยัง
ยังก็เหลือเยอะ
ให้เลยให้เลยลูก
รูปนะ
เลยครับ
มันจะกินพอมันอิ่มมันก็ไป
เอาเลยให้มัน โอ้มาหมดเลยฮีโร่
ไม่
ยุ่งแล้วตอนนี้ยุ่งแล้ว น่ารักดีนี่ เยอะแยะเลย น่ารักมากสีสดด้วยอ้าวตัวเล็ก สีสดซะด้วย
มีตัวเล็กครับให้ตัวเล็ก
มันชื้นมากเพราะว่ามันไม่ค่อยออกนะตรงปลายอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้ดูน่ากลัวมาก นี่มันชื้นนะลูกเอ้ย ดูเปิด เอาละน่ะเห็นไหมล่ะมันโดนน้ำไม่ได้ละ เทไปเลยลูก โอ้ยมาหมดเลย เอาหมดแล้วยัง
ยังครับเลยเยอะครับ
โอเคไป
นะฮะ
โอ้ยสวยจังเลยเนี่ยมารวมกัน โอ้ย
อุ้ยปลาครับ
<laughs> มาเลย
ปลาสุขสันต์ครับ ครับ
ไปเลย มาหมดหรือยังเดี๋ยวกดขึ้นอย่าถอยหลังนะเดี๋ยวโดนน้อง เบี่ยงไปข้างๆไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันจะนั่นเอง
โอ้ยอาหารไปอยู่บนหัวมัน
พอแล้วเทแล้วเดี๋ยวไปล้างมือ
หมด
เดี๋ยวถอยหลังนะน้องอยู่ข้างหลัง เอาไปแล้ว ขอบคุณครับ